แล้วแล้วลงทุนแลกไปทำไม ไม่น่ารีบด่วนตัดสินใจเลยเรา สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่เอาชีวิตรอด Skyblock ใน อี พี ที่ สามสิบหก แล้วนั่นเองนะฮะวันนี้เนี่ยเรามาทำอะไรที่มันแบบสีฟ้าสีฟ้ากันบ้างดีกว่า ก็คือตัวนี้ตอนเออตอนนี้ตัวเราเนี่ยเป็นสีฟ้าละ เราก็อยากมีอะไรที่มันแบบสีฟ้ามากกว่านี้ไง เข้าใจไหมฮะอ่าโอเค ก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาทำอุปกรณ์เผ็ดๆกันนั่นเองนะฮะไม่ใช่เผ็ดแบบโอ้เผ็ดร้อนนะฮะไม่ใช่คนละอันกันเนาะ <laughs> เออเล่นอะไรเนี่ยฮะอันนี้ก็คือแบบไป trade มาจนมันแบบซ่อมเต็มแล้วอะไรเงี้ยเออก็ดีเนาะ ก็คือตอนนี้เนี่ยเหล็กจากที่เราทำไป อี พี ที่แล้วเนี่ยก็เอาไปแลกได้ก็ได้ผลกำไรงามเลยนั่นเองนะฮะโอ้ก็ดีนะเออในวันนี้นะฮะเออเนื่องจากว่าอุปกรณ์ต่างๆของเราเนี่ยถึงจะมี สิบหก ก้อนก็จริงแต่ว่าเราไม่สามารถทำที่จะแบบ full armor ได้ ดังนั้นแล้วสิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็คือพวกดาบเพชร shovel อ่าแล้วก็ขวานนั่นเองนะฮะทำไปสามอย่างเนาะ อ่าได้ดาบเพชรแล้วหนึ่งอ่าขวานเพชรอีกหนึ่งโอ้โหเพชรทั้งนั้นนะฮะ เพชรล้วนๆนะฮะเออ <laughs> โอเคนะฮะ อ่าเราได้ประมาณนี้ก่อน เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะยังไม่จบนะฮะอ่าเราเนี่ยจะต้องมีโต๊ะ enchant ด้วยนั่นเองเนื่องจากว่าเออถ้าเรามัวแต่ไปแลก villager อย่างเดียวมันก็คือมันไม่ทันการไงมันไม่ได้ของที่เราต้องการในทันทีทันใด ดังนั้นแล้วเราก็เลยยังจะต้องพึ่งพาหลักการของเอ่อเอ่ออันนี้อยู่นะฮะหลักการอันโบราณโบราณนั่นเองนะฮะก็คือโต๊ะ enchant เนาะซึ่งโต๊ะ enchant เนี่ยมันจะต้องใช้เอ่อ leather นะฮะอ่าจริงๆแล้วมันใช้เป็น book นั่นแหละนะฮะแต่ว่าแบบ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอไปดูจำนวนวัวก่อนก็คือแบบประชากรวัวก็คือ <laughs> หายไปหมดเลยนะฮะสารวันเตี่ยลงเตี่ยลงนะฮะอันนี้เตี่ยลงจริงๆนะฮะหมายถึงจำนวนมันลดลงอะไรอย่างนี้เออโอเคนะฮะเรามาผสมพันธุ์มันดีกว่านะฮะก่อนที่มันจะไม่มีลูกหลานไปมากกว่านี้นะฮะไม่ให้เราแบบ ฆ่าแกงกันโอ้ยไม่ใช่นะฮะอุ้ยทำไมฟังดูโหดร้ายนะฮะไม่ดีนะฮะไม่ดีโอเคนะโอเคโอเค <laughs> นึกว่าเลเวลเนาะอ๋อที่ไหนได้มันเป็นเสียเอ่อสิ่งที่สลามมันกระแทกนั่นเอง โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านค้า Villager กันของเราดีกว่านะฮะว่าแบบ เออมันมีขาย book ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าขายชั้นหนังสือ bookshelf เลยเนี่ยก็ดี นะโอ้ โอ้ เฮ้ย นอนเป็นกับเขาด้วย <laughs> โอ้โอ้ว้าว โอ้ว้าว เดี๋ยวนะอ่าอันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวนะมันมันเก้าเนาะมันเก้า เอ้ย emerald ไม่ถึงแฮะเอาไปใช้หมดแล้ว <laughs> ไม่นะโอเคแล้วทำยังไงล่ะทีนี้นะเราอยากจะได้หนังวัวมากๆเลยนะ เราต้องใช้หนังวัวจำนวนมหาศาลนะทำยังไง ง่ายๆก็ซื้อเอาแหละ เอาอีกแล้วเหรอ ซื้ออีกแล้วเหรอ แหมซื้อทุกคลิปเลย คือจริงๆ ตอนแรกก็ก็คือแบบก่อนหน้านี้อ่ะที่เราไม่เคยใช้เลยก็คือ เรากำลังดองทรัพยากรอยู่นั่นแหละนะฮะเพื่อมาใช้กับงานนี้นะฮะแต่ว่าเราลืมไป นั่นเอาไปใช้จนหมดเอาไปทุ่มงบประมาณหมดกับฟาร์มอื่นๆจำไม่ได้ว่าฟาร์มไหนเออนั่นแหละนะฮะอยู่ดีก็ลืมเนาะเออเราพูดถึงหนังวัวใช่ไหม เอ๊ะเออเออเราพูดถึง bookshelf เหมือนกับจะเอาไป <laughs> ทุ่มกับฟาร์มนั้นจนหมดมั้งนะก็เลยแบบตอนนี้ไม่เหลือเลยนะฮะก็คือแบบผิดคาด อะไรอย่างงี้งั้นเราเอาแค่โต๊ะ enchant ให้ได้ก่อนในคลิปนี้แล้วกันนะฮะอ่ะโอเค อย่างแรกก็คือลาวาเนี่ยเออ ไม่แน่ใจว่าเออ shop เราจะมีขายลาวาไหมอะ โอ้ไม่ได้มาที่นี่ตั้งนานคิดถึงมาก เฮ้ยมีขายด้วยเฮ้ยโอ้ดีดีดีเดี๋ยวนะมันต้องใช้ลาวาเท่าไหร่ อ่าสองสามสี่เดียว <laughs> โอ้โห stack อย่างนี้เลยนะฮะสุดยอดโอเคโอเคมากับกับเกาะของเรานะฮะเออมัน stack กันสักขนาดนี้นะโอ้โหเจ๋งดีแฮะโอเค นะฮะเดี๋ยวเราวางลาวาเรียราดก่อนแล้วกันเนาะเออลาวาเรียราด เออมันเออ อย่างนี้ได้ไหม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  ได้ปะ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อย่าอย่าลงไปแล้วกันอย่าสะเอะลงไปนะ เจ็บนะฮะเจ็บเลยนั่นเองเนาะโอเค ตรงนี้อุ๊ยอุ๊ยนั่นไงนั่นไงก็บอกว่าอย่าลงไปอย่าสะเอะลงไป นะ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 หยุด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 โอเคโอเคโอเค โอ้ยชุดเกราะเสียดายมากนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะ เออเราวาง ยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะเออจุ๊บอ่าโอเคโอ้โห มาทีเดียวเป็น กระสุนปืนเลยทีเดียว <laughs> นะโอเคถึงอันนี้มันจะไม่มี efficiency นะฮะแต่มันก็ <laughs> ก็นั่นแหละนะฮะฟังแล้วชีวิตดูน่าเศร้าไงก็ไม่รู้แฮะ มันก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงเออเนี่ยอ่า Ice Bucket Challenge ก็คือไม่รู้อ้าว อ้าวลาวาหาย เดี๋ยวนะลาวาหายไปทั้งหมดสามถังเลยเออเดี๋ยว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  lava bucket เอามาสามถังเอองั้นเรา stack ออกมาอย่างนี้ก่อนอ่ะ split ออกมาก่อน split split โอเค โอเคนะฮะ อ่าแล้วก็ลาวาตรงนี้ไปอีกนะฮะอ่าหนึ่งดอกอ่าเอาไปนะฮะหนึ่งดอก โอ้ อะไรเนี่ย There are obsidian blocks nearby. You cannot scoop up this block into lava. อ๋อมีแบบมี obsidian อยู่ข้างๆอยู่แล้วนะ เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะนำมันกลับมาเป็น obsidian ได้อีกครั้ง เอ้ยกลับมาเป็นลาวาได้อีกครั้งหนึ่งคือจริงๆแล้วไอ้ไอ้อันเนี้ยมันจะมีประโยชน์ก็คือในช่วงของยุคแรกๆที่เรา เริ่มเล่น Skyblock เนี่ยก็คือมันมีลาวาแค่อันเดียวบางคนก็เผลอผิดอ่ะทำให้มันกลายเป็นลาวาไปซะงั้นนะเออมันก็นี่เห็นไหมอ่า be careful next time คือจริงๆแล้วมันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะก็คือมันแบบไม่สิ้นสุดนั่นแหละนะฮะก็อยากทำเท่าไหร่ก็ได้นะฮะเออเนาะถ้าสมมุติว่าเราวางผิดอะไรอย่างนี้ไงอ่ามันเอาไว้กรณีที่เราวางผิดโอ้ ฮะ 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 หายหมดเลย ฮะ เพี้ยนเลยทีเดียวนะฮะ ไม่น่าเล่นเลยเนาะ โอเค โอเค ช่างมันไปนะฮะ โอเค เอาเป็นว่าเราได้มาละ โอเค มา เรามาขุดกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะนานนิดนึง ถ้าสมมติว่าใครไม่มีที่ขุด efficiency คือจริงๆเราขั้นเริ่มต้นของทุกคนนะของที่มีตัว enchant เนี่ย ก็คือทุกคนจะไม่มี efficiency นั่นแหละนะฮะ ยกเว้นนะ ยกเว้นที่จะแบบเออเล่น เล่นเอ่อ villager ตั้งแต่อู้ อี พี แรกๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ คือด้วยความมันเป็น Skyblock มันก็จะมีความยุ่งยากในตัวอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ดังนั้นแล้วขั้นตอนการพัฒนาต่างๆ มันก็เลยอาจจะยาก คือสมมติว่าเราไปอยู่ในโลกปกติมีพื้นดินอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะหาหนังวัวได้ง่ายกว่านะฮะ เนื่องจากว่าวัวมันก็มีทั่วไปเนาะ แต่ว่าใน Skyblock อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องเพาะพันธุ์มันขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็มีความลำบากไปในตัวนั่นแหละนะฮะ เออ เนาะ ก็มาเล่นอันนี้แล้วก็ต้องทนนะฮะ <laughs> เนาะ โอเคนะฮะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้เราได้แล้ว แต่ว่าเราก็ยังขาดหนังสือ book อยู่ดีนั่นเองนะฮะ ถามว่า book จะเอายังไงแล้วกันนะฮะ เราเอาหนังสือหนึ่งเล่มหนึ่งบาทแล้วกัน อ่า นะ หนึ่งเล่มหนึ่งบาทไปเลย โอ้โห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  ราคาถูกมากนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวนะ เราต้องมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ โต๊ะ enchant นี่ เราจะต้องมี obsidian สี่อัน diamond สองอัน แล้วก็หนังสือหนึ่งเล่ม เออ โอเคนะฮะ หนังสือหนึ่งเล่ม แล้วก็เราจะต้องใช้หนังสือทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก my god สิบหก แล้วหนึ่ง bookshelf เนี่ยมันต้องใช้หนังสือทั้งหมดสามเล่ม เอ่อ เล่มนะฮะ ก็ต้องเอา สิบหก ไปคูณสามนะฮะ สี่สิบแปด อัน สี่สิบแปด อันบวกกับหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่เราจะมาทำ เอ่อ อะไรนะ ไอ้นั่นอ่ะ เอ่อ เอ่อ โต๊ะ enchant อ่ะ ก็จะรวมเป็น สี่สิบเก้า อันนะฮะ แล้วก็จะเอา book มาทั้งหมด เอ่อ สี่สิบเก้า เล่มนั่นเองนะฮะ แล้วก็ เอ่อ take away my money ไปนะฮะ ก็คือตอนนี้แทบจะหมดตูดแล้วนะฮะ เอ่อ ลืมคำสั่งนะฮะ ไม่ได้พิมพ์นาน เอ่อ เท่าไหร่นะ สี่สิบเก้า เออ สี่สิบเก้า โอเคนะฮะ อ่ะ มา หวัดดีเจ้าเหมียว นะ นี่นะฮะ นี่ก็คือโต๊ะ enchant นั่นเอง อ่า เป็นไงล่ะ สวยงามไหม <laughs> สวยงามตรงไหน นะ เออ แต่ก็ เอ่อ โต๊ะหนังสือเนี่ยนะฮะ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราแบบขุดออกปุ๊บนะฮะ ถ้าไม่มี Silk Touch นะ ก็คืออย่างน้อยมันก็ยังได้ เอ่อ หนังสือกลับมาครบ ถึงแม้ว่าไม้มันจะไม่ครบก็ตาม แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเราในตอนนี้นะฮะ ปัญหาใหญ่สำหรับเราก็คือถ้าไม่ได้หนังสือกลับคืนมานี่คือร้องไห้นั่นเองนะฮะ เผื่อไปทุบเนาะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวางผิดนะ เออ อ่า โอเคนะฮะ สิบหก อัน อ่า เรียบร้อยนะฮะ มา อ่า ใส่ชุดให้มันสวยงามนิดนึง โอเค ชุดฟรีนะฮะ ชุดฟรี เออ ก็ดีไปนะฮะ อ่ะ มา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาขวานกากากะโหลกกะลามาก่อน นะ <laughs> ขวานโกโก้ ไอ้ขวานโกโก้ ขวานกากากะโหลกกะลานะฮะ โอเค ระวังไปอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ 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 เอ้ย ไอ้เจ้าไก่ไปไกลๆชิวๆ เดี๋ยว ปัดไปตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันหมายความว่าไงฮะ นะฮะ อ่า โอเคเนาะ เออ แล้วก็ที่สำคัญในการ enchant เนี่ย เราจะต้องมี lapis lazuli ด้วยนั่นเองนะฮะ ซึ่ง ว้าย นั่นไง นั่นไง เห็นไหมเนี่ยนะฮะ มันก็จะได้ สาม อันอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องเอามา craft ใหม่ เพื่อให้มันเป็นอย่างนี้ โอเค นะ สวยงามนะฮะ มันเอาไม้อะไรไป โอ้ย เอาไม้ขาว จะบ้าตาย จะบ้าตายรายวันจริงๆ โอ้ นะ มี unbreaking ด้วย อ่า แต่มันต้องใช้ three lapis lazuli นะฮะ อ้าว lapis lazuli เราก็มีอยู่ สวยงามนะฮะ ยอดเยี่ยม มา เรามา enchant อุปกรณ์แรกของเกาะนี้กันนะฮะ คือไออุปกรณ์นี้มัน enchant ก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่อุปกรณ์ที่เรา enchant ด้วยโต๊ะ enchant งงไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนอะไรดีๆ โอ้ fortune fortune นะ fortune นะ fortune นะ unbreaking อ่ะ unbreaking อ่ะ <laughs> เอ่อเดี๋ยวนะ คือเราอยากได้ที่มันเป็นเอ่อที่ขุดเอ่อ silk touch แบบเอ่อ fortune ด้วย แต่ก็ เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่านะฮะ เนื่องจากว่า fortune เนี่ยมันมันเอาไว้สำหรับขุดแร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่มีความจำเป็นนั่นเองนะฮะ เออ ดังนั้นแล้ว อืม ดาบมันจะออกมาเป็นอะไรเนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยกังกังวลมากนะฮะ แต่ก็อ่ะนะ ไป โอ้ นะฮะ มี looting สาม ด้วย แล้วก็คือเพิ่งซื้อ looting มาเก็บเอาไว้ แล้วก็คือแบบ ซื้อมาทำไม <laughs> มี Fire Aspect ก็โอเคนะ อ่า ไหนดูซิ อันไหนดีกว่ากัน <laughs> ไม่ต่างอะโอเคนะฮะ เรามาเสี่ยงทาย อ่า เสี่ยงดวงกับขวานกันนะฮะ ปุ๊บ Unbreaking โอเค ขอบคุณ เอ้ย ไม่ได้ปะ Fortune สองโอ้ของดูแบบกากแมวลงเยอะเลยอะนะ เอาอุปกรณ์กากๆมา enchant ดิ เอาอุปกรณ์กากๆกากๆเอากากๆเอากากๆโอเค โอเค อันนี้แหละ นะฮะ ไม่เอาอะไรเยอะ แค่มันเหมือนกับเอามาคั่นเฉยๆเอามาคั่นเฉยๆเออ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เราก็เก็บไปนะฮะ มันจะได้แบบเหมือนกับเป็นการ reset อะไรอย่างนี้ เออ เรามีสมุด Enchant Silk Touch อยู่อ๋อเอาไปใส่กับขวานก็ได้ โอเค แฮะ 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 ไอไอที่ดีอะก็คือดาบอันเดียวอะนอกนั้นแบบโอ้กะโหลกกะลาเหลือเกินนะอะ diamond เราเก็บที่พิเศษนิดนึงเนาะ เออ นี่ มีมี shulker box นะ แต่ยังไม่ใช้นะฮะ เออ นี่ เออเออมันก็โอเคอะยังดีหน่อย <laughs> โอ้ย ดูแต่ละอันดูขวานกับไอ้นี่ดิ โอ้ย ตาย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  efficiency เดี๋ยวนะ อันนี้มี efficiency ไหมโอ้ยแล้วเรามี efficiency แค่เล่มเดียวด้วยอ่ะ มี Silk Touch อยู่ เออ นี่ แล้วก็มี Silk Touch <laughs> Silk Touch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  ใส่ได้อันเดียวนะฮะ ซื้อมาไหมฮะ ซื้อมาไหม Looting ซื้อมาไหมเอ้แต่ก็อยากรู้ว่า looting มันไปได้มากกว่านี้ไหม แต่มันมีแค่ looting สามแหละนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เออ มันมีแค่ looting สามใช่ปะใช่ปะเอ่อ looting เออ มันมีแค่ looting สามนะฮะ โอเค งั้น งั้น เออ เดี๋ยว ไม่ใช่ <laughs> ผิดช่องโอเค เออ ก็ยังดีอะ อ่า efficiency นี่เราใส่ไหนดีใส่อันนี้แล้วกันเนาะ ไปเลยนั่นเอง โอ้โห เลเวลแบบหายหายเกลี้ยงอะนะฮะ หายไป ยี่สิบ กว่าแล้วนะฮะ โอ้โห ใช่ไหม เก้า แปด เจ็ด หก ไม่มันจะเหลือ หกสิบ ไง เออ ก็หายไปประมาณ ยี่สิบ กว่าแล้วอะโอ้โห กินกินเยอะอยู่ กินจุนะเนี่ย ที่ขาดตอนนี้ก็แบบ อืม breaking unbreaking นั่นแหละนะฮะ เออ เราก็มาทำการทุบโต๊ะนะฮะ แหมไม่เร็วเลยอะไม่ไม่ไม่ทันใจวัยรุ่นนะฮะ เฮ้ย เอาของดีๆดิ ฮัลโหล เดี๋ยว อันนี้มัน unbreaking เอ้ย unbreaking จริง เออ ก็จริง <laughs> มันแบบขุดปุ๊บมันเสียปั๊บเลยอะงง punch one ไม่เอานะฮะ เออ เอาไปทำไมนะฮะ เออ sweeping edge กวาดเรียบ มันอาจจะมีประโยชน์สำหรับฟาร์ม monster เราแต่ก็ เฮ้ย sharpness V sharpness ไฟว์เลยนะ เฮ้ย คมนะ คม คมมาก คม คม อืม น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ตอนนี้ก็คือแบบ อืม ถึงจะสนใจแค่ไหนก็ตาม แต่ไม่มีอะไรให้แลกนั่นแหละนะฮะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่งั้นเราก็ยังไม่ต้องเอาอันนี้ก็ได้ เราเอากระดาษมาก่อน เออ ใช่ เราก็แลกเก็บไว้ก่อนไง เป็นกระดาษอะไรอย่างนี้นะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำกระดาษกัน แล้วก็ในคลิปนี้ต่อจากนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมานั่งเล่นกับ Villager นั่นแหละนะฮะ มาหาดูว่าอะไรดีลเด็ดๆบ้าง เออ นะ เออ มีแบบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด อะไรอย่างนี้ไหมนะครับ แบบบ้านเราเนาะ <laughs> โอเคนะฮะ อ่า มีเหล็กอยู่จำนวนนึง เอากลับมาให้หมดนะฮะ แล้วจากนั้น เอ่อ ขอลองดาบใหม่ดิมันคม อู้ มันคมแฮะ มันคม สุดยอด สุดยอด ดีจริงๆ ดีจริงๆ แล้วเราก็ต้องแบบไปหาซื้อ mending อีก โอ้โห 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 ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ โอ้โห โอเคนะฮะ คือตอนนี้มัน เอ่อ อะไรเนี่ย งั้นงั้นเราเก็บไปก่อนนะฮะ looting อะไรช่างมาแล้วนะฮะ คือเราไม่ได้ใช้เนาะ sharpness เนี่ยไม่แน่ใจ แต่เหมือน sharpness เนี่ยมันจะเอาไว้ฟันกับสิ่งมีชีวิตธรรมดาที่ไม่ใช่อะไรนะ อะไร dead dead นะ เอ่อ undead เออ เอ๊ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจำผิดหรือเปล่า แต่ก็คือทุกทีก็คือดาบมีอะไรให้ใช้ก็ใช้ไปนั่นแหละนะฮะ ส่วนใหญ่ sharpness มันจะไว้ใช้กับแบบสิ่งมีชีวิตทั่วไปเนาะใช่ไหมอ่า ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็ถ้ามันจะเป็น smite เนี่ย เอาไว้ใช้กับพวก undead ก็พวกที่ซอมบี้ skeleton pig zombie อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปไปสั่งจอง sharpness เอาไว้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามี emerald เมื่อไหร่ค่อยมาแลกนะ ตอนนี้ยังไม่มีไง เออ ไหนๆก็ไหนๆละ ซ่อมมันเลยแล้วกัน เออ นี่ อ่า ซ่อมเลย ปึ๊บ โอเค นะฮะ จองแล้วนะ จองแล้วนะ เออ ตัวนี้ อืม อยากได้ของดีๆอะครับเพ่ มีไหม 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 ไหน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 หลบดิ หลบ หลบ เออ วางไม่ได้ เออ เดี๋ยวนะ เอาอะไรมาคั่นดี เอาอันนี้มาโชว์เท่ มาโชว์เท่เอามาโชว์ทำไม อ่าโอเค Luck of Sea ไม่เอา ไม่ต้องการ ไม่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 เองเองเองไม่ควรมายืนตรงนี้เข้าใจบอ เออ นี่นี่มันต้องอย่างนี้ Sweeping Edge หนึ่ง ไม่เอาอากาก เออ ไม่มีอะไรเลย คือจริงๆถามว่ามีไหมมันก็มี มันต้องเปิดไปเรื่อยๆ เออ Sweeping Edge สาม ไม่เอาดีกว่านะ ไม่จำเป็นนะฮะ Infinity เหรอ Infinity ไม่ต้องก็ได้ <laughs> ไม่เอาสักอย่างอ่ะ คือคือตอนนี้ Villager ที่ที่มันยังเหลืออยู่มันเริ่มจะหมดแล้วไง ต้องเลือกแบบอันที่ต้องใช้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แบบ Unbreak อะไรอย่างเงี้ย เอาให้ได้ก่อนเถอะนะ วันนี้ต้องเอา Unbreak ให้ได้ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่เลิกอ่ะจริงๆ Curse of Binding โอ้โห กล้าขายเนาะ เออ นี่ เอ่อ Quick Charge ไม่เอา เราไม่ได้ใช้หน้าไม้นะฮะ ใช้ไม่เป็น <laughs> ใช้ไม่เป็น ยอมรับเลยใช้ไม่เป็น แล้วถามว่าคิดจะฝึกไหม ไม่ <laughs> นะ ยังยึดติดกับธนูแบบเดิม โอเคไหมอ่า โอเค Silk Touch เออเล่มนั้นห้าบาท โอ้ย ไออีกเจ้าหนึ่งห้าบาทเอง โอ้ ถูกกว่าเยอะ คือตอนเนี้ยทั้ง Emerald ทั้งทั้งเงิน อี ซี โอ ของเราเนี่ยนะ ก็แทบจะเรียกเป็นบาทหมดแล้วนะเนี่ย เออ เรียกทุกอย่างว่าบาท แต่มันคนละสกุลกันนะ เออ แต่ถ้าเราเรียกว่าบาท มันก็สามารถทำให้เรา โอ้ เดี๋ยวนะ Feather Fall Feather Fall มีแล้ว มันก็อาจจะทำให้เราสามารถที่จะซื้อ Emerald มาก็ได้ เอ้ย ไม่น่า ไม่แน่ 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 อ่า Smite หนึ่ง นะฮะ Smite หนึ่ง แต่ Smite กับ Sharpness ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้นะฮะ มันมันเป็นไปบ่ได้เด้อ มันต้อง เลือกเอาจังใสจังหนึ่งเหรอมันเอาเลือกเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ Frost Walker Frost Walker เราอยากได้ Depth Strider เข้าใจบอ เอ๊ะทำไมมัน Frost Walker เหมือนกันเลย เดี๋ยวนะ ต้องการ อะไรนะ Depth Strider สามอ่ะ Depth Strider สาม um, Flame Hall of Flame ไม่ใช่ อันนั้นก็คนละ flame ด้วยอีกอย่างหนึ่ง <laughs> นะ เอ่อเดี๋ยว Sharpness ไม่ไม่ไม่เอาแล้วเรามีเรามี Sharpness Sharpness เมื่อกี้เท่าไหร่ Sharpness ห้าเนาะเออ อ่าเรามาเรียนเลขโรมันกันดีกว่านะฮะ I ตัว I เฉยๆก็คือหนึ่ง I I ก็คือสอง I I I นะฮะ I สามตัวก็คือสามเออเออก็ถูกแล้วถูกแล้วเออแล้วก็ ถ้ามันเป็น I V ก็คือ V มันคือห้าโอ้นี่ไง Depth Strider โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอสั่งจองไว้ก่อนนะฮะ คือเดี๋ยวนะ เอ่ออะไรนะ I V V มันคือห้า I มันคือหนึ่งใช่ไหมถ้า I มันอยู่ข้างหน้าก็เหมือนกับเอาห้ามาลบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นมันก็จะเลยเหลือสี่แต่ถ้า V เฉยๆก็คือห้าเออนั่นแหละ นะเหมือนเหมือนตัวหน้ามันคอยมากดไม่ให้มันมันค่าหลังมันเกินนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะฮะถ้าอธิบายให้เห็นภาพแบบ กึ่งง่ายกึ่งง่ายนะฮะกึ่งง่าย <laughs> อาจจะยากอยู่สำหรับบางคนเนาะเออนะต้องไปศึกษาเพิ่มเอาเองนะฮะก็จะมี อะไรนะตัว x เออก็คือสิบอ่าแล้วก็ xi ix อ่า ix ก็เก้า xi ก็คือสิบเอ็ดเออมันต้องเรียนรู้อะนะฮะเออเนาะโอเคเดี๋ยวขอแลกก่อน เอาไป โอเค ดีมากดีมาก โอเค ตอนนี้เราได้ทรัพยากรประชากร villager ไปแล้วนะฮะ เอ้ย เราไปดิ เออเองเอาของดีๆมาให้หน่อยแบบ unbreak อะไรอย่างเงี้ยฮะ Aqua Affinity เอามาไหมไม่ punch two ไม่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 เอาไม่เอาเอ่อ looting มีแล้วนะ มีไม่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 หยุดหยุด stop stop your action right now this is a command เอ่อไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รับไม่ได้จริงๆอ่า sweeping edge I ฮะจริงๆมันควรจะอ่านว่าเออมันอ่านว่า one อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออก็อ่านเป็นภาษาอังกฤษไปเลยเนาะเออนะอย่าไปอ่านว่า I มันดูบ้านนอกนะฮะเอออืม project เรามี protection แล้วเออฮัลโหลอ่า quick charge ไม่เอานะฮะ quick charge เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา thorns อืม thorns ก็จริงๆก็น่าสนใจนะ แต่ก็ เดี๋ยวขอดูกัน เอ็น พี ซี เดี๋ยวเดี๋ยวมีพอเปล่า มีพอเปล่า เอ้ยแต่ thorns ก็น่าสนใจนะ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ว่าไม่เอาดีกว่านะฮะ เนื่องจากว่า เออ ก็ไม่จำเป็นอะนะฮะ <laughs> เนาะ เออ ไม่เอา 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 ไม่เอาดีกว่า Bane of Arthropods ไม่ไม่ไม่ เราไม่สู้กับ spider อยู่แล้ว จะไปสู้ทำไม นะ เออ แล้วก็ Bane of Arthropods นั้นนะก็จะต้องแยกดาบอีกเล่มหนึ่งกับไอ้พวกเออ Sharpness กับ Smite ด้วยนะถ้าจะไม่ผิดเนาะ เออ มันต้องมีดาบแยกกันอีกอ่ะ ก็ <laughs> นั่นแหละนะฮะ ก็ใครขยันก็กระเชิญนะฮะ อ่า ตอนนี้ Punch two ไม่เอานะฮะ เฮ้ย ไม่มีของดีๆบ้างหรือไงฮะ ไม่มีของดีๆขายแล้วเหรอ ไอ Unbreak อ่ะ ไม่มีหรือไง ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล มันส่ายหัวใหญ่เลย ไม่มี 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 แน่ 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 ไม่ ไม่ เอา เอา Unbreak มา เอา Unbreak มา ขาย Unbreak ออกมาเดี๋ยวนี้ เอ้ย ไม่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 อยาก อยาก อยากลงโลกเหรอ อยากลงโลกเหรอ เออ นะ เดี๋ยวจะพาไปเจอจุดจบที่สวยกว่านี้แน่นอน เออ นะ เอา F F F fish เดี๋ยว เดี๋ยวนะ <laughs> แล้วแล้วลงทุนแลกไปทำไม โอ้ยหกสิบสอง โอ้ my god มัน cheaper กว่าเยอะเลยอ่ะ มันถูกกว่าเยอะเลยอะเฮ้ย แล้วลงทุนแลกไปทำไมเนี่ย ไม่น่ารีบด่วนตัดสินใจเลยเรา เนาะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราจองมันไว้ยังไงดี คือของก็ไม่พออ่ะ โอ้ย ตอนนี้คือแบบโหยหา Emerald มาก อยากได้ Emerald เหลือเกินนะ ไม่เคยอยากได้ Emerald ขนาดนี้นะ ที่บ้านก็คือแบบ อืม sugar cane น่าจะหมดแล้วแหละ ใช่ไหม sugar cane sugar cane sugar cane อยู่ไหนฮัลโหลอ่ะยังมีอยู่ยังมีอยู่อู้ยังมีอยู่ยังมีอยู่ เอามันแลกไปกระดาษให้หมดแล้วกัน เดี๋ยวอนาคตยังไงมันก็คืนทุน อืม เอาเอามาเผาผลาญให้หมดทีเดียวในคลิปนี้นะฮะ โอ้ทำไมเป็นคนไม่ดีเลยนะฮะ ไม่อยากทำตามนะอยากทำตามเราคนที่แบบมีอะไรหลงเหลือบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ หลงเหลือเศษซากอารยธรรมอารยธรรม โอ้ยจะรีบไปไหน เดี๋ยวนะ เอาเอาอันนี้ซื้อมาหนึ่งอันพอนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูร้านนี้ อุ้ย Fortune Fortune ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากได้ โอเค ผ่าน นะ ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเราเคลียร์ออกก่อน โอเค นะ แปะ ไหน F เฮ้ย มันถูกกว่าเยอะเลย โอ้ย เดี๋ยวต้องไอ เอ็น พี ซี พวกนี้เออ villager พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดการมันหลังไมค์นะฮะ เดี๋ยวมันจะได้หาตัวใหม่มาแทนแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องห่วงเข้าใจไหมฮะ เออหลังไมค์นะหลังไมค์รู้สึกตอนนี้เครียดแค้นมาก เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปคุยกันกันกันก่อน เออ efficiency โอ้ยลูกนี้ไม่น่ารีบซื้อเลยเออ นะจองไว้ก่อน <laughs> ปรากฏตัวต่อไปเจอถูกกว่านี้อีก อันนี้คือแบบไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะฆ่าทิ้งให้หมดทั้งเผ่าพันธุ์เลย <laughs> เออขอตอนนี้ขอแบบ efficient efficiency ห้า อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคละ เออมันจะนอนใช่ไหมโอเค เช้าเลยแล้วกัน เออ นะ สั่งเช้าเลยอะ ไม่ ก็คือแบบบล็อกก็อยู่ข้างหน้าเอง เองก็รับงานไปสิ ฮัลโหล ไม่เรื่องงานไม่ยากจนนะช่วงนี้ เออ รับงานสักที วุ่นวาย นะ วุ่นวายจริงๆ Sharpness V เอ่อ Sharpness ห้า ไม่เอา ไม่เอา จริงๆแล้วร้านค้า บี ซี มันควรจะมีมากกว่านี้นั่นแหละนะฮะ แต่ว่าเราแบบสร้างในทรัพยา เออ นั่นแหละที่ต้องการ โห รอตั้งนาน รอตั้งนาน <laughs> รอตั้งนาน เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเราแลกเป็นอันนี้ เออ โอเค โอเคนะฮะ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ โอเค วันนี้จบ happy ending สวยงาม สวยงามเลยนะฮะ ปรบมือแปะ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 นะฮะ โอเค คือตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มีสิ่งที่เราต้องการแล้วนะฮะ นั่นก็คือ unbreaking นั่นเอง แล้วก็เราก็เหลือแค่เอาไปตีอุปกรณ์ต่างๆ นานานะฮะ นี่อันนี้อันนี้มีแล้วนะฮะ อันนี้มีแล้ว เออ ไม่ใช่ เราจะใช้อันนี้แล้วนะ ต่อไปนี้จะใช้อันนี้ อ่า มีแล้ว แล้วก็มีแล้ว เอออันนี้ยังไม่มี ก็คือตอนนี้เราขาดทั้งหมด สอง อัน เราต้องการทั้งหมด เอ่อ อะไรนะ unbreaking ทั้งหมด สอง เล่มนั่นเองนะฮะ เอาเป็นว่า อ่ะ เดี๋ยวเราพักคลิปเพียงเท่านี้ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับการบุกเบิกยุคเอ่อเอ่อ M M เอ่อ diamond นะฮะ ตอนนี้ก็คือแบบมี diamond เต็มตัวแล้วก็คือเป็นสิ่งที่หลายๆคนน่าจะรอคอยมานานนะฮะเนาะน่าจะรอคอยมานานแบบโอ้โห เล่นมา อี พี จะสี่สิบ อยู่แล้ว ยังไม่มี diamond เลยตอนนี้ก็มีแล้วนั่นเองนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะมาช้ากว่า ทุกๆการเอ่อเล่นทุกครั้งก็ตามนะฮะ แต่ก็อย่างน้อยแบบเราก็มีที่ขุดเพชรเร็วนะ เออถึงแม้จะซื้อมาก็ตามนะฮะ แล้วก็มีที่ชุด diamond แล้วนะ ถึงแม้ว่ามันจะได้มาจาก quest ก็ตามนะฮะก็นั่นแหละนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ยุค diamond อย่างเป็นทางการถึงถึงแม้ว่ามันจะเพิ่งเข้าสู่ยุคเหล็กก็ตาม แต่ว่าเราก็มี diamond แล้วนะฮะอ่ะทั้งหมดนี้ก็คือเอาชีวิตรอด Skyblock ในวันนี้นั่นเอง คลิปหน้าจะมาทำอะไรต่อ เดี๋ยวเราอาจจะมาทะเลาะกับ เอ็น พี ซี ต่อ หรือว่าเราจะไปทำอะไรต่อ เออ คือตอนนี้วางแผนเอาไว้ก็น่าจะเป็นแบบเออเครื่องฆ่า monster อัตโนมัติ ก็คือตอนนี้มันต้องฟันด้วยมือไง เราจะทำแบบอัตโนมัติไปด้วย เออ เดี๋ยวขอไปวิจัยอะไรมาก่อนแล้วกันเนาะ หรือว่าเราจะไปบุกนรกสักทีนะฮะที่เราทิ้งมันไว้มานานอะไรอย่างนี้อ่าเดี๋ยวเราติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะฮะตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรนะอ่าติดตามชมกันคลิปหน้าเนาะวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ